สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาในบทที่ ห้า เรื่องชีวิตใหม่ จากหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า หกสิบเก้า นะคะ มีรายละเอียดอย่างไรนักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในรายละเอียดเนื้อหาเรื่องชีวิตใหม่นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า เจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหา เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ในแต่ละคำก่อนนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาในเรื่องนี้ เราไปดูกันเลยนะคะว่าคำศัพท์มีคำไหนบ้างค่ะ คำแรกคำว่าคู่ ต่อไปคำที่สองค่ะคำว่าตู้ คำที่สามออกเสียงว่าซื้อ คำที่สี่คำว่าก้าว คำที่ห้า คำว่าอ่าน คำที่หกคำว่าชิม คำที่เจ็ดเงิน คำที่แปดส้ม คำที่เก้ากะทิ คำที่สิบน้องชาย คำที่สิบเอ็ดมะม่วง ต่อมานักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ มาดูคำศัพท์ต่อมาเลยนะคะ คำแรกผักบุ้ง บะหมี่ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว เครื่องเขียน น้อยหน่า ธนาคาร มะพร้าวอ่อน ไอศกรีม เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ ต่อมาคำศัพท์ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมเส้นประนะคะ ปุ่ม แลก เยี่ยม เที่ยว เมือง เพิ่ม ส่วน ธุระ รู้สึก ชายป่า เข้าใจ เจ้ามือ รู้จัก ประจำ เดี๋ยวเดียว ตื่นเต้น ต้มยำ โอกาส ตาหวาน อย่างไร บัตรแข็ง เย็นเฉียบ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์และฝึกอ่านไปนะคะ ทีนี้มาลองฝึกอ่านเนื้อหาในเรื่องชีวิตใหม่ ไปพร้อมๆกันกับครูจอยได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้า เจ็ดสิบสอง ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ตอนสายสาย ขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวัน พี่ชายของควานโพ ขับรถมารับใบโบกใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆ รออยู่ที่นี่ ภูผาและน้ำใส ขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้วทั้งช้างทั้งคนยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไรก็มาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวง เจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อยคู่นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดินเข้าโรงเรียน ใบโบกและใบบัว ใช้งวงกอดภูผา ต่อมาหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆ ตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามอง ไม่ชูงวง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิกเอิกแอกแอก มีแต่เสียงโป๊กเป๊กและกรุงกริ่งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร จึงหันมาชวน ไป ไปเที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ไป ไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคน หยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มโน้นปุ่มนี้ ต่อมาหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะ เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง แต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ แล้วบอกว่า ดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือ ต่อมาเปิดหนังสือเรียนหน้าเจ็ดสิบห้านะคะ พ่อของน้ำใสไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศกรีมที่ร้านใกล้ๆ ไอศกรีมมีหลายรส ทั้งรสทุเรียน กะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรก ภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใสนะ น้ำใสพยักหน้า เห็นด้วย แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใสขอไปร้านหนังสือ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคนใช้เวลา ต่อมาหน้าเจ็ดสิบหกนะคะ เลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกัน จะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้ว ลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชาย และควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้น ลุงวันจึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับรายละเอียดเนื้อหาเรื่องชีวิตใหม่ ซึ่งในรายละเอียดเนื้อหาครูจอยก็ได้นำคำศัพท์มาให้นักเรียนทำความรู้จัก และก็ในส่วนของเนื้อหาเรื่องชีวิตใหม่ ยังไงก็ขอให้นักเรียนลองไปฝึกอ่านและทบทวนเนื้อหากันต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูจอยก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ